โอ้พระอาทิตย์ขึ้นเช้าแล้วสวัสดีนะครับทุกท่านตอนนี้ ผมก็มาส่ง ลูกเสียสำรองนะฮะสองคนไปเข้าค่ายก่อนนะครับ ลงตรงนี้นะครับคุณลูกเสีย
สวัสดีค่ะ
ไม่ ไปลง ชึบ เรือไม้ไม้พรอง หมวกหมวก แหนม
ขอบคุณค่ะ
ไปยิงยิง บายบาย ไปแล้วโน่นนะฮะ ข้ามสะพานลอยไปวันนี้เด็กๆเข้าค่ายเนาะทุกท่านนะครับเข้าค่ายลูกเสือนะฮะอ่าเด็กบางคนอ่ามหนึ่งกับมสามนี่ก็จะเดินทางไกลอย่างเดียวเนาะนะครับส่วนมสองเห็นบอกว่าพักแรมนะฮะทุกท่าน อ่าเดี๋ยวผมก็จะ ทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนส่งก่อนเดี๋ยวรอรถก่อนฮะจะออกไปละ หนึ่งวันนะวันนี้วันศุกร์เนาะนะครับ เออเป็นกิจกรรมของเด็กๆนักเรียนนะครับทุกท่าน อือ นี่รถโรงเรียนก็มา โอเค อ้าวเดินทางกลับกัน คือวันนี้ต้องมาแต่เช้าหน่อยนะครับเนี่ยเพราะว่า บางบางบาง บางคนก็รอรถรับส่งเนาะแต่ว่ารถรับส่งเนี่ยจะมาเลทนะครับมาช้า อ่า สองคนนี้ก็กลัวโดน ทำโทษหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปก็เลยมาส่งแต่เช้าหน่อย อือ อ่าทุกท่าน กลับบ้านเรานะครับบัดทีนี้เนาะ อึ๊บ ก็กลับบ้านเตรียมตัว อ่าไปส่งเจ้าหมูอ้วนอีกทีหนึ่งนะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปนะเพราะว่าไปทำงานกันคนละเส้นทางถ้าวันไหนไปทำงานเส้นทางนั้นก็จะติดเจ้าอ้วนกับหิ้งเจียไปด้วยนะฮะ แต่วันนี้ก็แยกมาทางนี้เนาะคงต้องเป็นปุ้ยไปส่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขับรถก่อนนะทุกท่านเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเนาะ กลับมาถึงบ้านแล้วน้องน้อยขวางทางเรา เพราะว่าวิ่งตัดหน้ามาเมื่อกี้แม่เขาอยู่ข้างหลัง <laughs> โน่นไปแล้ว เดี๋ยว ขอเอารถไปจอดก่อนนะครับทุกท่านสักครู่นะครับ มาถึงบ้านแล้วทุกท่าน กรึบนะ หลังจากไปส่งเด็กๆมาเนี่ยกาแฟหน่อยสิจ๊ะเถอะ ฟิวฟิวฟิวไว้ส่งผม
เนี่ย เธอมาเพ้อ
เจ้าอ้วน
สวัสดีครับ
เสร็จแล้วเหรอการบ้าน นั่งรอเวลา นั่งรอเวลาไปโรงเรียนนะฮะทุกท่าน อู้เสียงเพลงมาเถอะ เสียงเพลงมาข้างหลังมีข้างล่างมีเพลง ก็ต้องพูดแบบเบาๆเอ้ยดังๆเรื่อยๆไม่ให้หยุดไม่ให้หย่อนนะฮะทุกท่าน <laughs> เพราะว่าเพลงมาติดลิขสิทธิ์งานเข้าเลย
เดี๋ยวนะ
จ้าจ้าจ้า
อย่าหยุดนะ
เฮ้ยวันนี้จะ งานใหญ่อีกแล้วบุย
ดูดีนะ
โอ้พอดีเลยนะเสาร์อาทิตย์ถ้า เงินออกเสาร์อาทิตย์นี้ค่อยสิพาเจ้าไปเลือกเตาซื้อเตาเห็ดเตาไก่ย่างปิ้งไก่ จะ นี่แหละ
ผมมันปันนี่เลยบ่
อันนี้แหละ สู้เลย
มันจะเป็นปันนี่เลย
อ่า ลาลาลา อันนี้เขาทำห่อแล้วเธอ น้ำร้อนร้อนร้อน สองซองนะครับทุกท่านกาแฟยามเช้า เตรียมกระเป๋าแล้วบอกอ้วน
ก็เรียบร้อยแล้วนะ
เหรอ
น้ำผ้าเรียบร้อยแล้วในกระเป๋า
เหรอในช้อนเจ้าเป็นไง
โอ้ช้อน ช้อนอยู่หลังบ้านเดี๋ยวขอมาให้ เอาไปล้าง
ล้างซาน อ้วน อ้วนกรอกน้ำให้พ่อหน่อย นี่ในกระเป๋านี่กระเป๋าทำงานพ่อนี่
เดี๋ยวทำนั่ง ล้างล้าง
มาเลยมาเลยเดี๋ยวหงายหลังนั่นน่ะ
ไงไงไง
เออมาโอ้ยเราต้องพยายามพูดแทรกเพราะว่ามีเสียงเพลงอะไรเลงมานะฮะทุกท่าน นู่นในกระเป๋าพ่อกรอกหน่อยกรอกน้ำพ่อหน่อย แล้วก็เอากระติบข้าวใส่กระเป๋าให้พ่อเลยกระเป๋าทำงานพ่อเด้อ
อันนี้อะไร
อ่านั่นแหละกระเป๋าไปนั่นแหละ ไม่ใช่นั่นกระเป๋าผ้าที่เขาจ้างแม่รีดนี่ทุกท่านปุ้ยเมื่อวานรับจ้างรีดผ้า นะหมดนี้ก็ ร้อยหนึ่งก็พอเอาเนาะปุ้ยเนาะ
ด้วยกันกันเอง
เป็นกันเองกันเองฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับเขาจ้างรีดผ้า เราก็ยืนรีดอย่างเดียวก็พอได้มีรายได้เสริมนะฮะ ก็ว่ากันไป
เขาอันนี้ไงจะมีงานสู้ไงเขารีบ
สู่ งานโซ่อ๋อ นี่เป็นชุดของชนเผ่าใช่ไหม
ใช่
โอ้เป็นอะไรล่ะนี่เป็นกางเกง กางเกงแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อ เป็นเสื้อเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนผ้าผ้าสบายบ่ ผ้าผ้าเตี่ยวบ่หรือว่าที่คาดเอวหรืออะไรไม่รู้นี่มีหลายอย่างเลยแล้วก็มีผ้าถุง นี่มีที่คาดเอวคาดอะไรโอ้เอานั่นแหละเราก็ไม่รู้
วันไหนอะ
กรอกเต็มยังวัน โอเคใส่กระเป๋าไว้พ่อด้วย
วันไหนอะ
ก็วันไหนอะจำไม่ได้ละ
ชุดเยอะเนาะคือการแต่งตัวคือเยอะนะ
ใช่นี่คือชุดชนเผ่านะ
คือมีมีหลายหลายผืนเลย
อืม
ในนี้
รัดแล้วรัดอีกรัดแล้วรัดอีกอยู่นั่นนะเราก็ไม่รู้ว่ายังไงเราก็ไม่เคยแต่ง
พ่อ
ว่า
ล่าง
ข้างล่างเขาไม่ได้จัดงานอะไรเขาปาร์ตี้เฉยๆมาในกาแฟค่อยแล้วหรอปะ
อ่ะ
หิวเลยได้นี่
ร้อนมือนะ
โอเค ร้อนมือไม่เท่าร้อนใจหรอก แอะฮะ ฉันเปลี่ยนไปจากเธอนะครับดื่มกาแฟแล้วขอ ปิดคลิปเท่านี้ดีกว่าทุกท่านเพราะว่ามีเสียงเพลงเสียงเพลงเข้ามาอาจจะไม่สะดวกที่จะถ่ายนะครับ กาแฟยามเช้าครับ สวัสดีครับผมขอบอุ้ย น้ำลายพู ขออภัย ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายบ๊ายบาย ว่าอะไรครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันตีนให้ลูกหน่อยดิ
จ้า